อ่ะเปลี่ยนหน้าตัวนี้ แล้วนอนปวดไหม
นอนนอนเนี่ยเวลาค้ำเนี่ยปวด
เวลานอนทับ
ครับปวดครับ
ปวดถ้าไปทับเขาเนาะ
ครับ
อืมลองยกด้านหน่อยช้าๆยกด้านหน้ายกยึดขึ้นมา แค่นี้นะปวดยัง
ครับ
ปวดแล้วโอเค
มันไม่มีแรงเลย
เออไม่มีแรงกลางแขน แค่นี้นะเจ็บแน่ๆ
ครับ
เดี๋ยวหมอปล่อยเลยปล่อยตามสบายไม่ต้องเกร็งนะเดี๋ยวหมอยกเองนะ
อืม
โอ้มันกรึบเลย อ่ายกได้
ครับ
ปวดปวดปวดเหมือนกันแต่ไม่เยอะ
ไม่ไม่ไม่เยอะถ้าถ้าค่อยๆยกอย่างนี้ไม่เยอะ
อ่าถ้าหมอยกให้จะไม่ค่อยปวด
ครับ ครับ
แต่ถ้ายกเองจะปวดนะ passive อ่าปล่อยลงอ่ะไม่ต้องเกร็งเดี๋ยวหมอปล่อยลง ถ้าคุณไม่ต้องเกร็งถ้า
Passive Active ไม่ได้
ครับ
ถ้าถ้าหมอยกเองเจ็บไหม
ไม่เจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บเพราะหมอยกนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเกร็งนะไม่ต้องเกร็งเองเลยปล่อยตามสบาย หมอปล่อยเองเห็นไหมนิดนึงปล่อยไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเกร็ง ตอนลง ปล่อยขึ้นกลาง ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็ง ปวดไหม
ปวดหน่อยๆครับ
โอเคปล่อยลงไม่ต้องเกร็งนะ
ครับ
โอเคยกข้อข้อปกติแล้วถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อสนไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยใช่ไหมต้องถอดข้างเดียว เห็นไหม
ครับ
อ่านอนหงายเลยครับเอ็นมันอักเสบ ไม่มีอะไร ช้าๆไม่ต้องเกร็งนะ เป็นได้สองอาทิตย์แล้วแล้วได้กินยารักษาอะไรไหม
ไปผมไปให้คลินิกที่บ้านม่วงไปฉีดฉีดยาให้ครับ
อืม ฉีดยาเนาะแล้วดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นอืมนี่ก็เจ็บนี่
เหมือนเดิม ครับไม่เจ็บครับ
ศอกก็เจ็บ
อืมเจ็บ
คือที่ว่ายกอะไรที่ยกอะไร
ยกผมยกท่อนไม้
หนักไหม
ก็ประมาณนักยี่สิบโลเลยมันมันยกผิดท่าไงไม่รู้
ยกอันเดียวหรือตั้งหลายอัน
ครับอัน มัน ตอนแรกก็ยกหลายอันนะยกไปเรื่อยๆแล้วโอ้มันจะเป็นมัน
เหมือนเป็นท่อนไม้ที่ตัดเป็นท่อนๆ
ครับ
โอ้
มันเป็น
มันใช้เยอะสิเราเคยยกอย่างนี้มาก่อนไหมปล่อยตามสบาย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เคยเนาะ
ครับ
อืมมันย่อมันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วใช้เยอะอ่ะปล่อยตามหนักเก่งนะ กล้ามเนื้อเอ็นมันอักเสบ ปล่อยตามสบาย
เมื่อก่อนมันไม่ดังขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าข้อมันหลวมเลยไง เวลาที่ยกแล้วเนี่ยมันอักเสบขึ้นมาข้อมันกล้ามเนื้อมันเลยไม่มีแรง มันเลยทำให้หลวมเสียงดังในข้อ ไม่เป็นไรหรอกครับยังไม่ได้อะไรยังไม่ถึงกับขั้น ช่วงนี้ระยะอักเสบอยู่ช้าๆเดี๋ยวหมอทำ ช้าๆเจ็บไหม เจ็บเยอะไหมไม่ต้องเกร็งนะ เดี๋ยวหมอยกเองเดี๋ยวหมอยกเองเจ็บไหม เจ็บไหมท่านี้
เจ็บหน่อยๆครับ
หน่อยๆนะอดทนนิดนึงครับโอเค อ่าโอเคครับ ถ้าหมอยกเองจะไม่ค่อยเจ็บเพราะเราไม่ออกแรงเกร็ง
ครับ ครับ
อันนี้แสดงว่าเป็นที่กล้ามเนื้อกับเอ็นที่อยู่ด้านนอก พอเราหยอกมันเจ็บอยู่มันพอเราเหมือนจะใช้ให้มันใช้งานไง
อืม
มันทำไม่ได้เพราะอักเสบอยู่ แต่ถ้าเรามีคนอื่นมาช่วยเราไม่เป็นไร
อืม
นะครับไม่ได้เป็นข้างในไม่ได้เป็นพวกกระดูกอะไรหรอก เหมือนของมันหนักเราก็โยกโยกเนาะเราเนื้อก็ไหวใช่ไหม
ครับ
<laughs> มันเป็นทันทีเลยหรือเป็นรุ่งขึ้นอีกวัน
เป็นทันทีเลย เป็นทันทีเลย
ทันทีเลยเหรอมันปราบเลยใช่ไหมอืม
ครับ ครับ
มันยอกมันอะเด็ เอ็น
ของ
มาสองอาทิตย์เนาะ
ได้นะจ๊ะ
ครับ
อืมไม่เป็นไร
เออ ใส่มาได้ ของสมัคร
อืม ค่อยๆคลายค่อยๆคลายเนาะ โอ้ช่วงเข้ามาเออเลย
นัดมาเส้นไหนเนี่ยขับมามาจากในเมืองเหรอ
อืม เจ็บไหมเนี่ย
มาเยอะตรงนี้ค่ะเยอะ
หน้าอกหน้าอกก็ตึงหมดเนี่ย
เจ็บเจ็บหน่อยๆครับ
กล้ามเนื้อหน้าอกก็ตึงหมดเวลาเรายกต้องใช้กล้ามเนื้อมัดนี้ด้วย กล้ามเนื้อเพกโทราลิสใต้รักแร้เจ็บไหม
เจ็บจะไม่เท่าไหร่
อืมมันตึงรั้งต้องเช็คทุกด้าน ใช่ไหมนี่ นี่ลึกๆข้างในเนี่ย สับสแครป เออ
โอ้เนี่ย
นี่นะใช่ไหม
ครับ ครับถึงนิ้วมือเลย
ถึงนู่นเลย อ่ะคลาย ร้อนวูบเลยไหม
ครับ
อืม เนี่ยเป็น อันนี้สอดมาจาก ด้านหน้า <coughs> เนี่ยเป็นก้อนเลย ใช่ไหมตึง อืม กึดกึดกึด อ่ะคลาย ค่อยๆคลายเบาๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้น อืม โอเค ไม่ต้องเก่ง โอเค กุบกับกุบกับเลย ปล่อยไว้ไม่ถูกนี่ไหล่ติดเลยนะตอนนี้มันยังไม่ติด ตอนนี้ยังหมุนได้ ถ้าเอ็นอักเสบนานๆเขาอยู่นิ่งนานเนี่ยจะไหล่จะติด งั้นวิธีป้องกันก็คือเคลื่อนไหวโดยการ ให้เขาหมุนเข้าหมุนออกไปด้วย นะตอนนี้เราทำให้เขาเขาจะไม่เจ็บแพสซีฟ เป็นการป้องกัน ไหล่ติดไปในตัว
ถึงจะมองได้ยินแต่เสียงรถอีแตนนะก็
นี่ เออ อืมคลายนิดนึง หมุนเข้าออกด้านใน ยืด ช้าๆเจ็บไหม
แน่นอนครับ
หน่อยๆเนาะโอเค เอาหน่อยๆนี่แหละไม่เอามากหรอก เอาหน่อยๆนี่แหละไม่เอามาก เอามากเดี๋ยวเจ็บ นี่นะคลาย หมุนเข้าหมุนออก external internal rotation โอเคเดี๋ยวก็เบา
มันตึงมาถึง
ใช่ตึงหมดเลยถูกต้องเอ็นกล้ามเนื้อที่อยู่รอบนี้ อักเสบหมดนะ
ยังของเคยลมกระแทก
นี่นี่แป๊บแป๊บเนี่ย นี่
อันนี้มัน
นี่ตึงอยู่นี่บวมอยู่นี่
มันไม่ได้คิดถึงจริง
อย่าปล่อยไว้นานมันจะ
ถ้าวันแรกๆโดนเนี่ยเจ็บเนี่ยต้องเอาน้ำแข็งประคบ
แรก
ๆอืม
เราไม่ประคบถ้าประคบแล้วมันจะเบาเร็ว
เคยล่มเดิน
แต่ระยะนี้ต้องใช้ความร้อนแล้วอยู่บ้านต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบ
ๆกี่วันละ
มันเดือนสองเดือนแล้วมั้ง
นะความร้อนจะช่วยให้ เอ็นมันคลายตัวกล้าม
โอ้
มัน
เนื้อที่อักเสบจะลดได้
มีปัญหาเนี่ยอยากอยาก
ใช้ความ
อ่าอ่า
อยากทุบมันจะปวด
ร้อนนี่แหละ
อ่าพาพาแกมาตรวจดูซิ
ยามันเอาไม่อยู่หรอกมันอักเสบมาก
เดี๋ยวระวังแกจะไหล่ติดแขนหรือเปล่า
แล้วเนี่ยข้างหลังเลย
โอ้ตรงไหล่เลย
นะ
เดี๋ยวแกลมกระแทกมันขนาดนั้น
นั่นแหละ จ้าจ้านั่นแหละต้องเอามาให้แกดูนะเดี๋ยวแกยกแขนไม่ได้แล้วไหล่มันจะติด
เดี๋ยวไหล่ติดตามมาแล้วยุ่ง
อ่า
ไม่ติด